สวัสดีค่ะหญิงนะคะ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการใส่ hair piece นะคะ ก็อันนี้หญิงใส่ hair piece อยู่เป็นแบบลอนเด้งนะคะสำหรับผมยาว ค่อนข้างก็เลือกสีที่ค่อนข้าง ธรรมชาตินิดนึงค่ะ เข้ากับสีบนผมของเรานะคะ แล้วก็จัดส่ง เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็ต้องมีเป็น hair piece ก่อนนะคะ อันนี้ความยาวแล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นกิฟติด ซึ่งจริงๆไม่ยากนะคะ ถ้าเกิดใส่ไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันดีกว่าผมต่อค่ะ เพราะว่าผมเรามันจะได้ไม่ร่วงด้วย อย่างหญิงเนี่ยผมบาง เพราะว่าต่อผม นาน แล้วก็ทำให้ผมมันร่วงไปเยอะเลย นะคะ แล้วก็ มี ที่หนีบนะคะ หนีบอะไรก็ได้ อันนี้เป็นแนะนำเป็นสำหรับดูแล hair piece นะคะ เอาไว้ฉีด แล้วก็มันก็จะมีหวีด้วยสำหรับหวีนะคะ ถ้าเราไม่อยากให้มันลอน เด้งมากก็หวีสางมันนะคะ แนะนำไม่ให้ใช้มือสางนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ลอนไม่สวยนะคะ เริ่มเลยดีกว่า โอ้ยผมร่วง ก่อนจัดทรงก็หวีผมเราก่อนนะคะ แล้วก็ หวี hair piece ด้วย โอเค ร้อนมากเลย แต่ก็ต้องพยายาม ก็มัดผมนะคะ รวบผมครึ่งหนึ่งก่อนอยู่ที่ว่าเราอยากติดสูงหรือต่ำนะคะ อันนี้หญิงจะลองติดสูงดูนะคะ ก็ มัดผม จริงไม่ต้องเนียบมากก็ได้ เพราะว่าพอปิดปุ๊บเนี่ยมันก็มองไม่เห็นละ ถ้าคนที่ผมบางๆก็อาจจะรวบครึ่งหนาสูงกว่านี้นะคะ พอรัดเสร็จปุ๊บ เราก็เอา hair piece เรานะคะ ติดด้านหลัง ติดด้านหลังก็แล้วแต่คนถนัดนะคะ ก็เอาแป๊กตรงนี้ค่ะออกก่อน ทำเหมือนกิ๊บติดผมธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เราก็เริ่มจากตรงกลางแล้วก็ติด ไล่ข้างๆนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดผมอยากให้ข้างบนดูลอนด้วยก็อาจจะม้วนผมด้วยนะคะ แต่นี่หญิงไม่ได้ม้วน อยากให้มันลอนไม่ได้เด้งมาก เสร็จแล้วก็ปล่อยลงมานะคะ ผมตรงด้านบนก็จะคลุม กับ hair piece นะคะ อาจจะทำลอนตรงนี้นิดนึงให้มันแบบ ผลักไปด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่คนชอบ อย่างช่วงนี้หญิงหน้าม้าอะไรก็ไม่รู้ หน้าม้าจะยาวละ กำลังรำคาญมาก ไม่รู้ว่าจะไว้ยังไง เนี่ยนะคะ ก็อาจทำให้มันเป็นทุยๆหน่อย ด้านหลังก็จะดูทุยนะคะ ค่อนข้างดูธรรมชาตินิดนึง แค่นี้ก็ไม่ต้องไปร้านทำผมแล้ว ไปงานไปเดินเล่นได้ดูไม่ออกนะคะ ว่าผมจริงผมปลอม ยังไงอย่าลืมเลือกสีผมที่มันเหมือนนะคะ แล้วก็คุณภาพผมมันจะมีหลายแบบอะค่ะ ถ้าบางตัวก็สามารถเอาไปหนีบได้ หนีบให้ผมตรงได้ ทำให้เป็นผมลอนได้ ก็จะราคาอีกเกรดหนึ่งนะคะ ยังไงลองไปดูนะคะ ตัวนี้หญิงซื้อที่ แพลตินัม บางทีก็จะไปซื้อที่ยูเนียนมอลล์นะคะ ค่ะ ก็ ยังไงลองทำดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย